สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นำเสนออ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ เมนูนี้ดิฉันได้สูตรมาจากแม่นางค่ะ แม่นางคือสาวอีสาน มีชื่อว่านาง ผู้ที่อายุมากกว่า อาจเรียกว่าอีนาง ฝีมือทำกับข้าวของแม่นาง ขึ้นชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งหมู่บ้าน บ้านไหนจัดงานต้องเรียกแม่นางไปเป็นแม่ครัวใหญ่ อีฉันก็โชคดีได้ฝากตัวเป็นศิษย์สักหนึ่งเมนู เมนูนี้เรียนเป็นสิบรอบ อาจารย์หนึ่งให้ผ่าน เป็นเมนูอีสานที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของอีฉันจริงๆค่ะ ว่าแล้วก็แล้วมาดูอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นของเราค่ะ ไปถึงไหนแล้ว ดิฉันเตรียมแช่วุ้นเส้น หั่นตะไคร้ หั่นต้นหอม และฉีกใบมะกรูด จากนั้นโขลกพริกแห้งค่ะ ตอนโขลกพริกแห้งก็ให้ใส่เกลือไปด้วยนะ จะได้โขลกง่ายๆ พริกแห้งไม่พอใส่พริกสดไปอีก ความหอมกับรสชาติมันต่างกัน โขลกพริกให้แหลกตามที่ต้องการ ยังแหลกน้อยไปแต่อีฉันเมื่อยมือและใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ โขลกแหลกเร็วเหมือนโกหก ใส่หอมแดงตามลงไปเลยค่ะ ตามลงไปเลย หอมแดงมีความฉ่ำน้ำเยอะ ต้องใส่ทีหลังเพื่อน ระวังน้ำกระเด็นเข้าตา เครื่องแกงอ่อมโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตั้งรอไว้ มาเตรียมเนื้อไก่สับเป็นชิ้นๆ ครั้งแรกที่เรียนกับแม่นาง ดิฉันสับไก่ไม่ได้เรื่องเลย กระดูกแตก เวลากินกระดูกไก่ทิ่มปาก แต่ตอนนี้พัฒนาแล้ว จากนั้นนำเครื่องแกงมาคลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อไก่ ให้เครื่องแกงแทรกอยู่ในอนูไก่ทุกส่วน เมื่อได้ที่แล้วแล้วก็ใส่หม้อตั้งไฟ แล้วเครื่องเทศหอมๆ เช่นตะไคร้ตามลงไป ผัดตะไคร้และเนื้อไก่ให้คลุกเคล้าเข้ากันส่งกลิ่นหอม อ๋อ อย่าลืมใส่น้ำปลาร้านะ น้ำปลาร้าหอมๆ คั่วให้ไก่หนังตึง ไก่หนังตึงแล้วใส่น้ำพอท่วมไก่ชิ้นไหนโผล่พ้นน้ำกดลงไป
ไก่
แล้วก็ปิดฝาต้มไก่ให้สุกเปื่อย ระหว่างรอไก่สุกเปื่อย มาเด็ดใบแมงลัก แม่นางเรียกว่าผักอีตูตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊ก
ไปเปิดฝาหม้อดูซิไก่สุกหรือยัง ไก่สุกเปื่อยดีแล้วใส่ใบมะกรูดใบมะกรูดให้จมน้ำจะได้หอมทั่วถึง
ไก่ กด
ใส่วุ้นเส้นตามไป ใช้ทัพพีเขี่ยวุ้นเส้นให้กระจายกันหน่อย ไม่งั้นมันจะเป็นก้อน ตักทีเดียวหมดจะกินไม่ทั่วถึงทุกคน
เดี๋ยว
จากนั้นใส่ต้นหอมลงไป สุกง่าย ใส่ที่หลัง ปิดท้ายด้วยใบแมงลัก หอมหอม
กลิ่น
หอมเอกลักษณ์ของแกงอ่อม ขาดไม่ได้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตักเสิร์ฟ น่าทานไหมคะ แกงอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นสูตรแม่นาง อ้อ อีฉันลืมบอกไปว่าเครื่องปรุงรสมีแต่น้ำปลาร้ากับเกลือ อาจจะใส่ผงนัวนิดนึง แล้วแต่คนชอบ คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย